ครับ เรามาดูวิธีใส่เกลียวน้ำยากระป๋องครับ 134A นะครับผม มาดูวิธีใส่กันนะครับ ถ้าเราซื้อเกลียวมาใหม่ ตรงเขี้ยวเนี่ยครับ ตรงเขี้ยวนี่จะยาวออกมาให้เราหมุนตัวนี้หมุนเข้าไปนะครับ หมุนวาล์วเข้าไปก่อนนะครับ ให้เหล็กน้ำแหลมเนี่ย ลดลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปหมุนไปเวลาเข้ามันจะแทงไปนะครับ มันจะมาแทงตรงนี้ทำให้หมุนเกลียวเข้าไม่ได้ครับ หลังจากเราหมุนถอยวาล์วเข้าไปนะครับเราก็หมุนเข้าเลย ครับเข้าง่ายนะครับ อุ้ย หมุนเข้าเลยครับเข้าเลยนะ เข้าสุดแล้วก็หมุนเข้า ครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ลงเพื่อจะเปิดน้ำยาครับ โอเคครับน้ำยามาแล้วนะครับแล้วก็ปิดไว้ ครับผม